โอ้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  โอ้โอ้โอ้พากันเอาไฟเผารถเขาเจ้าเฮ็ดหยังนี่ เออ ไม่มีอะไรทำบ่ไฟเผารถนี่สร้างบอดนี่ โอ้ ไฟเผาเลยครับ งานนี้ ฝั่งนู้นก็ใส่ใหญ่เลยครับ ฝั่งนู้นก็ใช้ไดร้อนครับ ไดร้อน ดูด สีโป๊ออกอันนี้มันเกาะแน่นเกินครับก็เลยต้องใช้ไฟครับ เพราะว่าถ้าใช้ไดร้อนมันไม่ออกครับ สีโป๊สมัยโบราณนี่ดีมาก โอ้เผาเลยเผาเลย เผารถลูกค้าเลยวะ ดังบอด เผามากก็ไม่ได้นะครับเหล็กยืดต้องค่อยๆทำไป เอาคนหนึ่งเผาคนหนึ่งขูดครับงานนี้ เอาให้ดูกันครับนี่ โอ้ ไฟลุกโชนไฟลุกโชนโอ้ยไฟไหม้รถไฟไหม้รถโอ้ย <laughs> ต้องคอยดับไฟด้วยนะครับเวลาไฟมันหล่นลงนี่ ติดไฟนะครับมันติดไฟง่ายมากนี่ ไอ้สีโป๊เนี่ยเพราะว่ามันมีส่วนผสมของทินเนอร์ ของสารที่มันติดไฟง่ายเห็นไหมนี่ครับต้องคอยดับครับต้องคอยดับ ไม่งั้น ลุกท่วม เอา สองทหารนี่ใส่แรงงานทหาร ทหารบอดกับทหารแฝง นะครับ หลังจากพัก ได้อะไรก็มาทำงานครับนี่ แล้วก็กลับเข้ากรมต่อ บอดกลับเข้ากรมวันที่26วันนี้ แฝงยังวันมีกำหนด นะครับลูกผู้ชาย ต้องรักษา ต้อง ครั้งหนึ่งในชีวิต ทหารซุมื้อนี้ว่าได้ ถือปืนไปสู้รบดอกตัดตะหญ้าเข้าตะเวน นี่ หลังจากว่านเว้นจากการรับใช้ชาติก็มา ทำงานหาเงินนะครับโอ้ไฟลุกบึมๆเลยวะ โอ้ย อันนี้ ไฟลุกท่วมเลย โอ้เผาเลยครับเล่นเผาเลย มีผูน้ำตัวนี่ฟ้าไทยนี่
โอ้ยหลายหมอง
เดี๋ยวให้พี่ยงเดี๋ยวพี่ยงแล้วอะไร ปะผุอย่างนี้ปะไม่ยากครับ ลวดทองเหลือง เชื่อมปิด นะครับ ตัดรอยผุออกแล้วก็ ใช้ลวดทองเหลือง นะครับ โอ้ ทหารเผารถพี่น้อง ก็จะล่าจนแล้ว นี่ครับ ฝั่งนู้นก็ประกอบมอไซค์กันครับ <laughs> ห้อยตองเต็งอยู่นะก็ประกอบมอไซค์ นะ นี่ก็ พากัน โป๊ ขูดสีโป๊นะครับลอกสีโป๊ออกนะครับ เพราะว่า เราต้องไม่ให้มีสีเดิมหลงเหลือเลยนะครับต้องเอาออกให้สะอาดเลย ไม่งั้นเวลาเราพ่นงานไปเราโป๊ไป มันจะพองขึ้นมาทีหลังครับแล้วมันจะลำบากมันจะเสียเวลานะครับ เรายอมเสียเวลาแบบนี้ดีกว่า โดยการใช้ไฟนะครับ ใช้ความร้อนลอกสี นะ จะลอกออก
บ้านนั้นได้
เรียบร้อยครับทีนี้ก็จะเป็นการใช้เครื่องขัดครับ ก็จะเอาเครื่องขัด ก็น่าจะเป็นรอบบ่ายนะรอบบ่ายก็จะไล่ขัดฝาท้ายแล้วก็ขัดฝั่งนี้นะครับนี่ไล่ขัดอันนี้ที่ลอกออกหมดแล้วครับ นี่ ที่ลอกออกหมดแล้วอันนี้ EP 2ครับจัดให้เลย EP 2ต้องใช้ไฟเผาเลยกันเลยนะครับ EP แรกใช้แค่ไดร้อนลอกกัน นะครับผม นะฮะเอามาดูฝั่งนี้มั่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นช่างเบียร์ตอนนี้กำลัง ขึ้นรูปแต่งสันเลยนี่ โอ้ ปาดคมปันใบมีดวะ เอ้ย <laughs> <laughs> ส่วนเบนซ์คันที่พี่ศักดิ์โป้เยอะๆนะครับ ตอนนี้ก็นี่ครับ เก็บทรงแล้วครับ เก็บทรงแล้วครับ ไม่ใช่เก็บทรงไม่อยู่นะ ฝั่งนี้ก็เป็นไงสวยงามเลยครับทีนี้สวยงามเลย ฝั่งนี้พ่นพื้นเรียบร้อย หลังคาก็พ่นเรียบร้อยนะครับ ก็ รอแต่ รูปน้ำสีพื้นแล้วก็ส่งเข้าประกวดได้ครับ ส่งเข้าห้องพ่นได้นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง FC ไว้เพียงเท่านี้ครับ ช่วงงานบางๆ งานเบาๆสำหรับที่อู่นะครับ ก็จะประมาณนี้ช่วยกันลุมได้นะครับ ช่วยกันลุมทำงานได้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากช่อง ร็อกกี้ อินดี้ ไว้ด้วยนะครับผม บรรยากาศตอนนี้ก็ที่บ้านกวดก็ยังทำงานไม่ได้นะครับ ผมก็ทำงานไม่ได้นะครับบ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ